ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดู เผาขอนไม้นะครับเมื่อคืนนี้เผาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ต้นนี้น่าจะล้ม ทับหญ้าทับ ถึงกันนานู้นหรือเปล่าไม่รู้ เผาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับปล่อยมัน เห็นแล้วใกล้แล้วจะล้มหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเครือ มันมีเครือดึงไว้อยู่ น่าจะขาดแล้ว ก็ยาวอยู่น่าจะ ไปถึงกันนาโน่นละ อ้าวล้มแล้วโอ้โห พอดีเลย ออกอาการแล้ว เครือเครือดึงไว้นะครับ แต่ถ้าขาดขาดต้นนี้ก็คงจะขยับลงมานิดหนึ่ง ออกอาการแล้ว ถ้าตัดเครือนี้ก็ คงจะล้มแล้วล่ะ จะขาดแล้วล่ะ อันนี้ก็ยังลุกอยู่ใกล้ ใกล้จะเรียบแล้วครับ นิดหน่อยค่อยๆเผาไป ฝนไม่ตกก็ มันก็ไม่ รวบรวมเผาอีกรอบหนึ่ง ใกล้แล้วครับออกอาการแล้วแต่ว่าเครือเครือดึงไว้อยู่ แต่ถ้าขาดต้นนี้ก็คงจะยังไงก็ต้องล้ม ขาดต้นนี้ใกล้แล้ว ครับก็ ไม้จะ น่าจะถึงเวลาลงแล้วนะครับ เผาไว้เมื่อคืนนี้ ออกอาการแล้วเอียงมากแล้วอ้าวล้มแล้ว อืม ลงแล้วครับลงแล้ว สวยงาม โล่งเลยทีนี้ ทับยานิดหน่อย มาดูทางนี้ก็โล่งเลยนะครับ ไม่โดนไม่โดนนา มามุมนี้พอดีเลย ครับก็ ไม่เสียหายมากนะครับ พอดีเลย ลงตัว ครับก็จะประมาณนี้ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ